คณะเซนต์ปอลเดอชาร์ตถือกำเนิดในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งได้ถือว่าเป็นประเทศที่รักสวยรักงาม และมีความเจริญก้าวหน้า แต่ก็ยังมีความอดอยาก ยากไร้ และคนไม่มีการศึกษาเป็นจำนวนไม่น้อย ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด พระศาสนจักรเริ่มมีทัศนะที่กว้างขวางยิ่งขึ้น ว่าไม่ใช่จะเก็บตัวอยู่ในอารามอย่างเดียว แต่ควรอุทิศตนเพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วย เพราะมนุษย์มีทั้งร่างกาย วิญญาณ และสติปัญญาที่รอคอยความรอด คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตจึงได้กำเนิดขึ้น โดยมีคุณพ่อหลุยส์โชเว พระสงฆ์พื้นเมือง เป็นผู้รวบรวมหญิงสาวชาวนาสี่คน ที่มีความศรัทธาและปรารถนาจะรับใช้เพื่อนมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีลูกสาวของขุนนางอยู่อีกผู้หนึ่งด้วย คือคุณแม่มาริอาน เดอตียี ซึ่งคุณพ่อหลุยส์โชเว ได้ให้เป็นผู้อบรมหญิงสาวรุ่นแรกนั้น ให้พร้อมสำหรับเมตตาธรรมตามความต้องการของยุคนั้น ให้การศึกษาอบรมเด็กหญิงโดยไม่คิดมูลค่า พร้อมทั้งเอาใจใส่รักษาพยาบาล คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด คุณพ่อหลุยส์โชเว ได้มอบภคินีของท่านให้อยู่ในความรับผิดชอบของพระสังฆราชปอลโกเดเดมาเร ผู้ที่ได้ตั้งชื่อให้เราว่าภคินีเซนต์ปอล โดยมีนักบุญเปาโลเป็นองค์อุปถัมภ์และแบบอย่างแห่งความกระตือรือร้นในการแพร่ธรรม พระคุณเจ้ายังได้แต่งตั้งให้คุณพ่อมาเรโช เป็นอธิการคนแรกของคณะ ซึ่งเป็นผู้ปลูกฝังจิตตารมณ์ของคณะให้แก่ภคินีรุ่นแรก หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆในทวีปยุโรปในคราวแรก สยามในสมัยนั้นมีชุมชนชาวตะวันตกมากกว่าสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องจากจำเป็นต้องอาศัยชาวตะวันตกซึ่งเป็นผู้ชำนาญการด้านต่างๆ อาทิ การเงินการคลัง กฎหมาย วิศวกร คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คณะพระสังฆราชหลุยเว ผู้แทนพระสันตะปาปาประจำราชอาณาจักรสยาม จึงประสงค์จะสร้างโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ที่กรุงเทพ และได้ขอความร่วมมือไปยังคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตแขวงไซง่อน ให้ส่งภคินีเข้ามาช่วยงานโรงพยาบาล ต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ แม่แซงซาเวียได้รับการแต่งตั้งจากแขวนไส้ง่อนให้เป็นผู้ดูแลกิจการคณะในประเทศไทย คุณพ่อกอลัมเบ พระสงฆ์คณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส มีความต้องการให้ภคินีมาช่วยสอนเด็กยากจนและดูแลเด็กกำพร้า จึงได้ขอภคินีมาดูแลโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ซึ่งเป็นโรงเรียนคาทอลิกหญิงแห่งแรก คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ภคินีเปิดโรงเรียนซันตาครูซคอนแวนต์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ภคินีจัดการศึกษาที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์
สถานที่ศึกษานั้น สุดสรรหา ทั่วทั้งลา แหล่งเขตคามงามเด่นใส เซนฟรังซิส ซาเวียหนึ่งโรงเรียนใหญ่ พวกเราได้ เรียนวิชามาเป็นทุน
ภาพโรงเรียนหลายยุคหลายสมัย ยังคงตราตรึงอยู่ในใจ แม้เวลาจะผ่านไปกี่สิบปี สถานที่ทั้งบ้านแห่งนี้ ล้วนเต็มไปด้วยความทรงจำที่มิอาจลืมเลือน
คราจากไป น้อมระลึกนึกถึงคุณ ได้เจือจุนให้เราเด่นคือเซนฟรัง
โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ เป็นโรงเรียนแห่งแรกที่สอนภาษาไทยและภาษาต่างประเทศในตำบลบ้านยวน ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยความประสงค์ของท่านบาทหลวงเจ้าวัดบ้านยวนสามเสน ในครั้งแรกนั้นท่านสังฆราช ได้ยกที่ดินและอาคารสอนสองชั้นให้เป็นโรงเรียนชั่วคราว ตั้งอยู่บ้านเลขที่ห้าสองห้าถนนราชวิถี ได้เปิดสอนวันแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ในช่วงนั้นโรงเรียนมีนักเรียนเพียงจำนวนน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเกือบหกปี สถานที่เรียนมีไม่เพียงพอกับความต้องการ จึงย้ายมาที่อารามของภคินีพระหฤทัย คือที่ที่ตั้งของโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนในระยะแรกเป็นเพียงโรงเรียนเล็กๆ มีสถานที่เรียนสองแห่ง คืออยู่ใกล้โบสถ์บ้านยวน และเป็นตึกเรียนยาว คุณครูต้องเดินสอนทั้งสองแห่ง ช่วงนั้นในระยะแรกๆ มีอธิการอองแชล ย้ายไปเป็นครูใหญ่ที่นี่ จากนั้นก็มีคลื่นลูกใหญ่ซัดมา เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง น้ำท่วมกรุงเทพ ทำให้โรงเรียนต้องปิดตลอดภาคการเรียน และยังไม่ทันที่ฟ้าจะสว่าง ปีถัดมาก็เจอกับสภาวะสงครามโลกครั้งที่สองที่ไทยได้เข้าร่วม เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นักเรียนที่อพยพไปในต่างจังหวัดใกล้ๆ ก็ได้เริ่มทยอยกลับมาเรียนเหมือนเดิม ทางด้านการศึกษานั้น โรงเรียนเซนต์ฟรังซีสซาเวียร์คอนแวนต์ก็ได้มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ จะเห็นได้จากการที่เริ่มเปิดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนกระทั่งมัธยมศึกษาปีที่หก และมีรางวัลที่ประกาศเกียรติคุณทางด้านการเรียนการสอนอีกมากมาย ศิษย์ที่เป็นความภาคภูมิใจยิ่งของโรงเรียนเซนต์ฟรังซีสซาเวียร์คอนแวนต์ คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ซึ่งเปรียบประหนึ่งยอดมณีอันล้ำค่า เป็นศรีสง่าของโรงเรียนเซนต์ฟรังซีสซาเวียร์คอนแวนต์ และเป็นเกียรติแห่งชาติไทย ณ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในวันที่ฟ้าได้โปรดบันดาลสร้างศิษย์เกียรติยศให้แก่โรงเรียน พระองค์ทรงศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เลขประจำตัวของพระองค์คือ สามเจ็ดหนึ่ง โรงเรียนเซนต์ฟรังซีสซาเวียร์คอนแวนต์ยังได้สร้างเยาวชนของชาติให้ได้เติบโตและเรียนรู้ประสบการณ์ที่ไม่เคยได้มาจากที่ไหน แต่สามารถรับรู้ได้ในรั้วเซนต์ฟรัง จนเกิดศิษย์ที่นำชื่อเสียงมากมายให้แก่โรงเรียนและประเทศชาติ และความสง่างามของศิษย์เหล่านั้น ยังคงจะตราตรึงอยู่ในใจของคนรุ่นหลัง ว่าได้สร้างความดีความชอบไว้อย่างเหลือล้นคณนา ซึ่งเป็นดังทรัพยากรที่มีค่าบนโลกใบนี้ นับว่าเป็นพระกรุณาธิคุณที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีงานวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นประจำทุกปี ยังความซาบซึ้งใจให้แก่ชาวเซนต์ฟรังจวบจนถึงทุกวันนี้ เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนเซนต์ฟรังนั้น ทำให้เราอาจจะย้อนนึกถึงภาพวันวานในอดีต ที่มีท่านอธิการินีแต่ละท่าน คอยค้ำจุนโรงเรียนแห่งนี้ให้ได้เจริญและพัฒนาก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ภาพเหล่านั้นยังคงเก็บไว้ในใจตราบนานเท่านาน เมื่อวันที่ท่านได้ขัดเกลาความเป็นมนุษย์ให้แก่ศิษย์ทุกคน ความเสียสละอันยิ่งใหญ่จะยังคงประทับอยู่ในใจกับที่แห่งนี้ตลอดไป เราอาจเปรียบพันธกิจของภคินีได้กับเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้แห่งเมตตาธรรม ที่ปลิดปลิวมาจากแดนไกล แล้วตกลงบนผืนดินสยาม ในดินแดนที่เปี่ยมด้วยน้ำพระราชหฤทัยแห่งองค์พระมหากษัตริย์ไทยผู้มีขันติธรรมทางศาสนา และทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกของทุกศาสนาในประเทศ ตามความต้องการขององค์พระผู้เป็นเจ้า